ยผู้ฟังเอ๋ย และได้เวลาสมควรแล้วขอบคุณแฟนผู้มาลำมาฟังลำเพิ่นก็เว้าสาวน้อยเพิ่นสาลือ ละลังกันมาอืออือสาละนออืออือไผกะว่าสิมาชม เออ ผมผู้ลำก็ดีใจได้ไทยถามทางสู่หอนอ่อนซ้อนหลายมาเห็นหน้า พอศรัทธาเพิ่นติดต่อ ขอบคุณ แม่ ขอบคุณพ่อมวลหมู่ญาติพี่น้องหรือสุมเจ้า ให้สวงใจ ว่าในในเออ โอ้ยละนะ
ถวายสร้อยจุพระเจ้าค่ะ
จากโลเนี่ย
มันเป็นเวลาเนี่ย
จงกาไม่เอาบังพระองค์
โอ้ยเอาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ยศสวิมลคือน้ำขา มีมเหสีจันทา ห้องประชาได้ตุ้มไทย เราเองมีน้ำวายศสวิมล ได้ครองเมืองยศสวิมลแห่งนี้มาหลายฟ้าหลายปีแล้ว แต่เมื่อบ่ดนมานี้ โตข้าพเจ้าเอง ได้ไล่นางจันเทวีและลูกหน่อยหอยสังโตประหลาดของมันละแม่ ออกจากเวียงตะวันแห่งนี้ แต่ว่าเราคิดไปคิดมาคิดมาแล้วก็คิดไป
โอ้
คิดไปแล้วก็คิดมา
ไปเลย
คิดมาแล้วก็คิดไป รู้สึกกังวลจิตกังวลใจจังไหนก็บ่รู้ดอกอีแม่เอ้ย
อืม
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทา
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะเสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาเหตุงานแข่งกันเพคะ ในเมื่อสิ่งเสด็จพี่ตัดสินพระทัยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
เป็นจังสั้นบอกพระน้องนะ
แม่แล้วเพคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ ว่ามเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลิบันกาลิเมืองนะเพคะเด็จพี ถ้าคืนในพวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปนะจันทากลัวจะเกิดเพคะเด็จพี
เป็นความจริงบอกพระน้องนะ
แม่แล้วเพคะกลัวว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปเลยเพคะเด็จพี เรื่องนี้ต้องใจเย็นไปเลยนะเพคะเด็จพี
เป็นจังสั้นพี่ก็กลัวซะเหลือเกิน
พระนอน ท่านนี่เนาะนางเล็บตามิดอิงติง บอกกินสายเขาบอกเขาจากกันเหนือหัวเลยแมันบอฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
ความสุขจะมีกับเจ้าเธอท่านโหน
ที่แม่จันท่าเพิ่นว่ามามันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ขาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
น่ากลัวเหลือเกินไปค่ะเดบี
อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ให้เสื้อผู้ขา ผู้ขาเนี่ย ทำนายแม่นที่สุดเลย
เสื้อหัวนะเพคะ
ถ้าพระองค์ไม่เสื้อผู้ขา
จังได
ผู้ขาเนี่ยขอทำนายว่าในตัวพระองค์เนี่ยต้องมีตลับแป้งสีขาวอยู่แน่นอน
ก็หูจักว่า
ได้ยังไง
มีบ่ล่ะพระองค์
แต่ล่ะโอ้มีอีหลี
ใช่
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้
นั่นไง เห็นบ่ล่ะผู้ขาแม่นขนาดไหน
อ่า วันที่หนึ่งนี่ตัวไหนสั่นอ่ะ
สี่หา มีหน้าขายหน้า
หม่อมฉันหมด
เอาละ
เบิด
ความใจแล้วเพคะพระองค์
ท่านโหนว่าจังไรเรากับเสื้อท่านโหนนั่นละ เบื้องแล้วก็เป็นแต่ย่านที่เดียวเชียวแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เพคะ ถามข่าวเข้าองค์หญิง รัตนาพรหน่อยเพคะ
โอ้โห
ตัวมันใหญ่
นี่บอกองค์หญิงองค์อิง
เพคะ
เป็นจังไดได้เดินทางมาหอดเมืองของเรา อยู่เย็นเป็นสุขอยู่สบายบ่
อยู่สำบายเพคะ
อืม
แต่ว่า เบิ่งไปเบิ่งมาคิดไปคิดมาเบิ่งไปเบิ่งมา
เป็นยังไงพระธิดา
เออ
ผู้ข่าว่ายศวิมลก็เปลี่ยนไผเพคะ
เออ เนี่ยเปลี่ยนไปจังไดเดียวนี่
เมื่อวานซื้อน่ะก็ใส่สูทสี เขียวแม่นบ่จ๊ะ
แม่น
มื้อนี้ใส่สีชมพูแน่นอึ้งตึงสามสันคักๆพระองค์ล่ะว่าพระองค์นั่นต้องได้ตัดสุดใหม่ล่ะเพคะ ขากะใหญ่
แอวก็ใหญ่
ล่องขาเมียนแอวกะใหญ่พุงกะออกหน้ากะบวมเพคะ
มันออกมา
โอ้ยเบิ่งบ่ได้แม่นบ่พี่น้องจ๋า
โอ้ยแม่นออกมาท่วงกันคักซะเลย
องค์หญิงมาแก่งพระรถแล้วเพคะ
เออ องค์หญิงก็คือกัน
สูตรหัวประจักษ์
อืม ปีกายคือบ่ขาวป่านนี้
อ้าว
เออ ปีนี้เพชรอีหยังมา
หม่อมฉันกินกูตาเพคะ
กูตาอันใด
กูตาคลินิกกังน้ำเพคะ
บาย
ก็จะเห็นว่าอยู่ยูทูบอ่ะ
ข้าสั้นก็เราฝากสั่งจักสามซองเลยนะ
โอ้ยกินสามซองวันไหนเนี่ย
จ่ายซะก่อนเพคะของจังสีทรงเพคะ
เป็นยังไงร้านสาวเจ้า
เอาละ เดี๋ยวเราสิให้เจ้าเขาพักผ่อนเราเว้าไปมันสิโดน
ไม่
เราในโดมโถโมที่เราไปแล้วสองขวด
เพคะ
อ่า
ที่รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยซะเหลือเกินอยากจะดื้อดื้อดื้อเหรอพะน้อง
คือหยังเพคะ ดีดีดี
อืม
เฮ้ย
เชิญเสด็จเลยเพคะเดพี
ไปข่าวมุง
ไป ออกเดินทางเถอะพ่อเอ้ย ฝากศิลปินอุ๋งอิ๋งรัตนพรไว้ในความรักความเมตตาของแฟนๆให้กำลังใจกับพี่หลาหน่อยไปตลอดเด้อ
และสาวลำตะคองยังคอยอาย รถก็อายทางตั้งกบซอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้องมองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่ แค่นอกคนนะ สร้างมาสนสีแนมนำฝั่งลำตะคองจอย น้องเมื่อคอย อยู่เด้ออาย เดี๋ยวย้อนก่อนซอยกันเด้อจ้าเด้อ
ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งศิลปินอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
ลูกพ่อโตลมหนาวเด้อ
สาวลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วก็เลยโบกมืออำลาการเลิกย้ายบอกมาไปให้น้องทาอยู่ลำตะคองอันแล้วพันเล่ากะบ่เห็นเงาอายมาน้องยังตั้งตาห่วงใหญ่ใจลอยคอยมองคืนทางวันวิ่งสวนกันรถทัวร์ละลองแต่อายคนที่ที่มองไปลำตะคองเงียบเหงาเช้า แล หรือเช็คแกงลืมทางเคยแหวะหรือเช็คแกงลืมทางเคยแหวะแล้วอาหารแซ่บและที่เคยเที่ยวหัวดัวตัวเจ้าจอห้อยแต่มองทางตัวเจ้าจอห้อยแต่มองทางหากเอามาจันทร์ฝากทางคอยจองมองใส่น้ำมันตะของแดดอ่อนพี่ชายไอ้ก็ไม่เคยออดอ่อนและบ่อายหักเอา เรานัดกันวันจันทร์ก็บ่เห็นมาเยี่ยมชายหาดทำข่าวสาวลำตะคองคิดฮอดอายแต่ฉันแลคอยมองสงสารสาวลำตะคองอยากมาเลยมาจอดใจมันเคยอาหารหวานข้าวน้องก็เตรียมไว้รอเหนื่อยก็พอมีที่พักพิงพี่เอ๋ยอายทำเป็นเช็ดคนไม่คุ้นไม่เคยถึงมีสาวไปก็เคยโอ้ยแทบบอกจึงบอกมาทำข่าว ได้ป่าให้สลับตะของคอยไอ้ไว้แฟนน้ำมาแองน้ำตามาย่อยๆล อายผู้เดียวก็เลยเลี้ยวมาจอดมาคุยกันเบิ่งอีว่างั้นแต่นางว่ามีอายได้แต่แนมนอนทางอาย